บ่าวนัดสิกินได้บ่คำสุดท้าย ตักเข้าไปที่พี่น้อง เบิ่งเลยพี่น้อง คน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้บ่าวนัดสิพาพี่น้องมากินหมากพริก อุ้ย เสียว แล้วก็หมากอิหยังก็หมากยม อุ้ย อ้าว อย่าลืม คันมักก็อย่าลืม ก่อนสิไปกินนะครับ ก่อนสิไปชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวนัดนำเด้อครับ กับบรรยากาศเย็นๆ ยามมื้อแลง อุ้ย หนาวครับ ลมพัดสวยๆ อ้าว บ่หยังหลายพี่น้อง มากินกับบ่าวนัดเลยครับ พี่ครับ หมากพริก เอาให้เห็นเลยครับนี่ บ่าวนัดสิกวดตัวนี้ออกเด้อ แน่ เพียง เทเลยครับนี่ นี่ เนี่ย เอาบักสุดยอดเลยนะพี่น้อง ฮะ <coughs> สุดยอดพี่น้อง สมถึงใจ มื้อนี้ระบาย มื้อนี้สิระบายคักๆ เลย อุ้ย ส้ม ส้มพี่น้อง ส้ม หน่วยนี่บ่ส้มมันแหละ มันเหี่ยวแล้ว มันออกหวานๆ แจ่วพี่น้อง อย่าสุกกลืนน้ำลายเด้อพี่น้อง เบิ่งบ่าวนัดละกลืนน้ำลาย ผมละลิตนพี่น้องไอ้เดียวนี่ มาเบิ่งกันละกลืนน้ำลายกัน ซ้ำแบบกินอ่างกันเด้เนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดพี่น้อง สุดยอดแซ่บ แต่ว่าบักยมหน่วยใหญ่คักๆ มันก็สิเป็นหวานๆ นะพี่น้อง มันก็บ่ส้มปานใด ก็ถือว่าโอเค บักพริกเอามาหยังพี่น้อง อ่ะ บ่าวนัดสิกินให้เบิ่งก็ได้ ตัวนี้ละ ตัวมันสิเผ็ดคักพี่น้อง ใส่หาเบิ่งก่อน เบ้ย พู้นพี่น้อง ความเผ็ดมันอยู่ในมันพี้เลย พี่ บ่าวนัดสิกล้ากินอยู่บ่นี่ เดี๋ยวพี่น้องผัดสิว่า เอามาเฮ็ดหยังบ่กิน อ่ะ กินให้เบิ่งก็ได้พี่น้อง โอ้ย เผ็ด เผ็ดขนาดถึงใจเลย บ่ไหว บ่ไหว เผ็ดหลาย บ่าวนัดแบบบ่ต้องเบ่งเลยพี่น้อง ส้มจนแต๋วแตกพี่น้อง โอ้ย งามเนาะพี่น้องเนาะ ตอนซ้อนไปตำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวนัดสิเอาไปตำมาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ มากินสู่พี่น้องเบิ่ง อ้าว คำสุดท้าย พี่น้อง บ่าวนัดสิกินได้บ่ คำสุดท้าย นี่ละ ตัวจุดเด็ดนี่ละพี่น้อง ช็อตเด็ด นี่ละ สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่ละ นี่ละ ตักเข้าไปที่พี่น้อง เบิ่งเลยพี่น้อง เผ็ด เผ็ดพี่น้อง เผ็ด เผ็ด โอ้ย ว่ามันสิเก่งบ่เก่งจ้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ก่อนสิปิดคลิป อันนี้บ่าวนัดบ่สู้แล้วแม่นบ่ บ่าวนัดขอกินอันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย กรอบๆ เนี่ยบ่าวนัดมักมัก เบิ่งเด้อ สิกินให้เบิ่ง อย่าลอกเลียนแบบเด้อพี่น้องเด้อ ห้ามลอกเลียนแบบ ความสามารถพิเศษเฉพาะคน บ่ได้ บ่ได้ บ่ผ่าน อย่าเฮ็ดเด้อครับเด้อ บ่าวนัดนึกว่าสิกินได้นะ บ่ได้ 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 อ้าว โอเคพี่น้อง บ่าวนัดกะกินได้ทีละหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเฮ็ดแบบบ่าวนัดเด็ดขาดเลย เพราะว่ามันสิแสบท้อง อันนี้ก็อย่าเฮ็ด กินทีละหน่วยพอ แล้วก็บ่าวนัดก็สิโซ่เทื่อหนึ่งนะพี่น้องเนาะ โซ่ลูกหนึ่งเบิ่งเด้อ ผมสิโยนขึ้นเทิงฟ้า อ่ะ นึงเบิ่ง บ่ถืกพี่น้อง บ่ถืก อีกคำหนึ่งคันเข้าบ่าวนัดสิปิดฉากโลด ติดแข้ว เอาไหม โอ้ บ่ถืก สุดยอดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้คันไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าวนัดเด้อครับเด้อ กดซับสไครบ์ให้บ่าวนัดนำ ปกติก็บ่กินดอกพี่น้อง อยากเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่ง อาจสิบ้าๆ บอๆ จั่งใดก็คือการแสดงเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าถือสาบ่าวนัดเด้อ มันคือการแสดงเฮ็ดให้พี่น้องม่วน บางคนก็อาจสิบ่ม่วน ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ สวัสดีครับ